PBDS เนี่ยเป็นทีมที่เริ่มชนะบอลเงินแสนมากขึ้นแล้วในตอนนี้แล้วก็เป็นที่จับตามองนะครับมีความสนใจมากขึ้นซึ่งเบื้องหลังของการสร้างทีมนี้เกิดขึ้นจากตัวผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่แค่อยากจะเสริมสร้างนะครับให้ผู้คนหรือว่าเด็กๆในท้องที่เนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมีสุขภาพที่แข็งแรงและนำไปสู่การเป็นเส้นทางของนักฟุตบอลอาชีพนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดินสายเดอะซีรีส์ครับรายการใหม่ของช่อง Think Curve คิดไซด์โค้งนะครับวันนี้เรื่องราวของฟุตบอลเดินสายเนี่ยจะเป็นเรื่องของทีม PBDS นะฮะ PBDS เนี่ยเป็นทีมที่เริ่มชนะบอลเงินแสนมากขึ้นแล้วในตอนนี้แล้วก็เป็นที่จับตามองนะครับมีความสนใจมากขึ้นซึ่งเบื้องหลังของการสร้างทีมนี้เกิดขึ้นจากตัวผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่แค่อยากจะเสริมสร้างนะครับให้ผู้คนหรือว่าเด็กๆในท้องที่เนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมีสุขภาพที่แข็งแรงและนำไปสู่การเป็นเส้นทางของนักฟุตบอลอาชีพนะครับตอนที่เราจะติดตามครับเรื่องราวการเดินทางของสโมสร PBDS นะครับอยากฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วกดติดตามช่อง Think Curve คิดไซด์โค้งด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบบทความแนวนี้นะครับสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่ thinkcurve dot co นะครับบทความฟุตบอลมากมายนะครับไม่ว่าจะฟุตบอลไทยฟุตบอลเอเชียหรือฟุตบอลเดินสายนะครับ Think Curve คิดไซด์โค้งเสิร์ฟมาให้คุณได้อ่านทุกวันนะครับในวงการฟุตบอลเดินสายนะครับทีม PBDS นะครับอาจไม่ใช่ทีมระดับเต็งแชมป์นะระดับแชมป์เงินล้านหรือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับทีม PBDS เนี่ยเป็นทีมเดินสายขาประจำนะฮะที่ปรากฏตัวอยู่บ่อยๆครับโดยมีผู้เล่นนะครับที่เป็นอดีตนักเตะทีมชาติไทยนะครับอย่างปทุมชูทองอยู่ด้วยนะครับซึ่งเรื่องราวจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นจากคุณผักบุ้งนะครับสมกมลสิงห์ประเสริฐนะครับผู้หญิงคนนี้ครับทำให้ทีมเดินสายชื่อชื่อว่า PBDS เกิดขึ้นจุดเริ่มต้นของคุณผักบุ้งนะครับในการเข้ามาทำฟุตบอลเดินสายเนี่ยต้องบอกว่าเธอเป็นคนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับก็มีความรู้สึกอยากจะทำทีมฟุตบอลขึ้นมาสักหนึ่งทีมนะครับด้วยความที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่บ้างนะครับแล้วก็อยากสนับสนุนน้องชายครับก็เลยลงไปเป็นสปอนเซอร์ครับเพื่อให้เด็กท้องถิ่นแถวนั้นเนี่ยได้มีโอกาสได้เตะฟุตบอลกันหลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ในวงการฟุตบอลนะครับได้อยู่กับนักเตะไม่ว่าจะทั้งเด็กทั้งโตนะครับเธอก็ได้เห็นว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยมีความฝันนะครับแต่ขาดครับขาดเวทีการโชว์ผลงานนะครับให้ทุกคนได้จดจำดังนั้นครับสิ่งที่เธอจะทำเนี่ยคือการผลักดันทุกคนเนี่ย ให้มีโอกาสได้เล่นมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยการที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยจะได้เล่นฟุตบอลเนี่ยก็ต้องไปเข้าทีมอะคาเดมี่หรือว่าไปเข้าศูนย์ฝึกอะไรต่างๆครับซึ่งเด็กท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่มีเงินมากพอครับทีม PBDS เนี่ยก็เลยเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาฝึกฝนกันนะครับโดยมี connection นะฮะ พาเอาโค้ชเอานักฟุตบอลต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยกันทำครับทำไปทำมาเนี่ยก็กลายเป็นความชอบครับพอเริ่มชอบเนี่ยเธอก็เริ่มลงลึกครับคราวนี้ไม่ใช่แค่ลงเงินแล้วครับรวมถึงการลงใจลงทุกอย่างครับเพื่อทีมฟุตบอลทีมนี้คุณผักบุ้งครับก็เสนอให้กับน้องๆทุกคนว่าหลังจากเห็นความตั้งใจนะก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้ครับประมาณวันละร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าเห็นทุกคนเตะกันโอ้โหจริงจังน่าดูครับถ้าไม่มีเงินไม่มีอะไรก็กลัวว่าความมุ่งมั่นเหล่านี้ก็จะหายไปครับหลังจากคุณผักบุ้งนะครับเริ่มลงเงินลงแรงไปเนี่ยความอินมันก็เกิดขึ้นครับคือแบบอยากจะทำทีมฟุตบอลจริงๆแล้วก็เลยตั้งชื่อทีมว่าน้องรัก พี บี ครับย่อมาง่ายๆคือน้องรัก พี บี ก็ผักบุ้งเอาชื่อตัวเองมาตั้งนะฮะหลังจากนั้นก็ปรับชื่อมาเป็น PBDS ครับให้มันดูอินเตอร์ขึ้นหน่อยซึ่งที่มาก็คือ พี บี ก็ผักบุ้ง ดี เอส ก็คือด่านซ้ายเป็นอำเภอที่ทีมนี้ตั้งอยู่นะครับในจังหวัดเลยนั่นเองหลังจากสร้างเป็นทีม PBDS นะครับคุณผักบุ้งเนี่ยก็ได้ connection จากเพื่อนๆอะไรต่างๆมากมายครับดึงอดีตนักฟุตบอลที่เคยเล่นระดับอาชีพหรือว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยครับเข้ามาช่วยทีมนะครับ PBDS ลงแข่งรายการต่างๆมากขึ้นแล้วก็เอามาสอนเด็กๆน้องๆด้วยนะครับให้ช่วยพัฒนาทักษะหรือว่าเห็นแนวคิดต่างๆของนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยว่าเขาเป็นยังไงกว่าจะก้าวข้ามนะครับจากระดับท้องถิ่นขึ้นมาเป็นระดับที่แบบว่าเตะมีเงินเดือน ห้าหกหมื่นแสนอะไรก็ว่ากันไปแม้คุณผักบุ้งนะครับจะมีสิทธิ์เป็นเหมือนกับเจ้าของทีมนะครับแต่เธอก็ไม่เคยลงมาวุ่นวายในเรื่องการจัดการบริหารหรือเรื่องฟุตบอลเลยนะครับเช่นการลงมาชี้นิ้วสั่งเหมือนที่เราเห็นในแบบเจ้าของผู้ชายที่มักจะทำนะครับคือลงมามีส่วนร่วมเช่นมาจัดตัวมาสั่งพงสั่งแผนเนี่ยคุณผักบุ้งเธอไม่ทำเลยนะครับเธอมีหน้าที่อย่างเดียวที่เธอบอกก็คือว่าเป็นคนเตรียมความเรียบร้อยเรื่องอาหารการกินการเดินทางการอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆครับใครมีปัญหาอะไรก็เข้ามาคุยได้ตลอดเธอเล่าต่อนะครับว่าใจความจริงๆเนี่ยคืออยากเห็นแค่ความสำเร็จของน้องๆครับถึงรู้ว่ามันยากครับเธอก็พยายามจะเป็นเหมือนกับลมใต้ปีกที่คอยดูแลเรื่องต่างๆครับที่ไม่ใช่เรื่องฟุตบอลนะครับซึ่งคำที่เธอรู้สึกอยากจะช่วยทุกคนคือมีน้องคนหนึ่งบอกว่าแม้ว่าเส้นทางจะยากแต่ก็อยากให้ฟุตบอลเป็นเหมือนตัวนำทางครับ ถ้าเด็กๆเนี่ยมีวินัยนะครับมีความมุ่งมั่นเดี๋ยวฟุตบอลก็จะพาพวกน้องๆพวกนี้ไปถึงจุดหมายเองแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสังคมในต่างจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดไกลๆอย่างจังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายเนี่ยเขาไม่มีอัตราการจ้างงานอะไรมากเท่าไหร่ครับเรื่องของทีมฟุตบอลเนี่ยก็ไม่ได้มีรายการฟุตบอลให้เล่นมากมายนักนะนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทีม PBDS เนี่ยต้องเริ่มส่งทีมไปแข่งตามที่ต่างๆมากขึ้นครับพอถึงตรงนี้ก็เริ่มต้องใช้เงินมากขึ้นซึ่งก็เป็นจุดวัดใจเลยครับเพราะว่านอกจากเงินแล้วต้องเสียเวลาลงทุนลงแรงอะไรต่างๆมากมายครับซึ่งอย่าลืมว่าคุณผักบุ้งเนี่ยแกก็มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วด้วย แม้ภาพลักษณ์ของคุณผักบุ้งเนี่ยจะเป็นแบบผู้หญิงใจดีนะครับน้องๆรักอะไรแบบนี้แต่เธอก็วางกฎเข้มๆไว้นะฮะสำหรับทีมฟุตบอล PBDS นั่นคือเรื่องการใช้ความรุนแรงในการเล่นหรือการเล่นนอกเกมแบบว่าไม่มีน้ำใจนักกีฬาเนี่ยเธอจะตัดเรื่องนี้ออกเลยครับพยายามสร้างให้เด็กๆทุกคนเนี่ยเล่นหนักในเกมอยู่ในเกมครับมีความเป็นมืออาชีพนอกจากนี้นะครับเรื่องยาเสพติดนี่แน่นอนเลยคือจับได้นี่หั่นทิ้งสถานเดียวครับความมีวินัยนะครับการตรงต่อเวลาการมีมารยาทเป็นเรื่องสำคัญมากครับนักเตะทีม PBDS เนี่ยโดนเหมือนกับเป็นคำสั่งเลยนะครับว่าทุกครั้งที่แข่งเสร็จเนี่ยการกินข้าวกงข้าวกล่องบริเวณสนามเนี่ยต้องเก็บทิ้งนะครับเคลียร์พื้นที่ให้สะอาดเหมือนกับตอนมาครับมายังไงตอนกลับไปก็ต้องสะอาดแบบนั้นนะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทีม PBDS เนี่ยได้รับคำชมมากมายนะครับว่าเป็นทีมเดินสายที่มีมารยาทดีนะครับซึ่งทั้งเรื่องของความใส่ใจนะครับทั้งแรงกายแรงทรัพย์แล้วก็วางกฎเกณฑ์ต่างๆให้นักฟุตบอลเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพครับเตรียมพร้อมสำหรับ step ต่อไปครับที่จะสูงกว่าฟุตบอลเดินสายตอนนี้เนี่ยทีม PBDS เนี่ยก็เริ่มก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ได้บ้างแล้วครับล่าสุดเนี่ยก็คือแชมป์สองรายการครับเป็นแชมป์รายการเงินแสนที่อำเภอบางกระทึกนะครับคว้าแชมป์รายการคูซัพพอร์เตอร์ฟุตบอลคัพครับที่สนามอารีนาหกเก้าครับซึ่งรายการนี้ทีม PBDS ก็ได้ใหญ่นินวงศ์นะครับอดีตนักเตะไทยลีกแล้วก็สดๆร้อนๆที่ผ่านมานะครับใหญ่นินวงศ์เนี่ยก็เพิ่งพาดากอนปทุมวันครับเลื่อนชั้นจากศึกไทยลีกสามขึ้นสู่ศึกไทยลีกสองมาถึงตอนนี้นะครับกลไกต่างๆของทีม PBDS ก็กำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับมีคนรู้จักมากขึ้นนะครับมีเด็กๆเข้ามานะครับมีนักฟุตบอลฝีเท้าดีเข้ามาช่วยส่งเสริมกันนะครับไม่ว่าจะรุ่นเด็กรุ่นใหญ่นะฮะถึงตอนนี้เนี่ยคุณผักบุ้งก็มีความฝันเหมือนกันนะครับคือฝันอยากจะให้เด็กๆของเธอเนี่ยครับมีสักคนหนึ่งครับขึ้นไปประสบความสำเร็จครับไม่ว่าจะในเวทีอาชีพหรือถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับไปให้ไกลถึงระดับทีมชาติเหมือนที่โฟแบร์ครับอนันต์ยอดสังวานเนี่ยเคยก้าวจากฟุตบอลเดินสายกลายเป็นนักเตะทีมชาติไทยในชุดปัจจุบันนั่นเองนะครับเรื่องทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นจากความชอบเพียงอย่างเดียวนะครับทุกวันนี้เธอยังยอมรับเลยนะครับว่าการเห็นทีมเนี่ยคว้าแชมป์เนี่ยเธอยังรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะครับรู้สึกประสบความสำเร็จยิ่งกว่าวันที่ธุรกิจของตัวเองเนี่ยมีกำไรมีรายได้ด้วยซ้ำครับมันคือความสุขทางใจที่เธอคิดว่าเป็นเหตุผลสำคัญที่จะทำให้เธอทำทีม PBDS ต่อไปเรื่อยๆนะครับเธอเชื่อว่าทีม PBDS จะเป็นหนึ่งในสีสันของวงการฟุตบอลเดินสายตลอดไปอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของทีม PBDS และคุณผักบุ้งนะครับผู้หญิงหนึ่งคนที่เข้ามากลายเป็นหนึ่งในคนที่ถูกพูดถึงมากในวงการฟุตบอลเดินสายณปัจจุบันนะครับทิ้งท้ายนะครับที่คุณผักบุ้งอยากจะฝากถึงนักฟุตบอลทุกคนนะครับไม่ว่าจะในวงการเดินสายหรือในวงการบอลเด็กครับในฐานะที่เธอเนี่ยทำเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเธอก็อยากจะบอกว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีทางลัดครับมันอยู่ที่ความสามารถของเราครับถ้าความสามารถถึงมีระเบียบวินัยครับมี ความเชื่อมั่นนะครับสักวันหนึ่งเนี่ยความสำเร็จจะต้องเดินทางมาถึงอย่างแน่นอนนะครับและนี่คือสิ่งที่ทีม PBDS ครับทำให้เห็นเป็นตัวอย่างครับก็คงเป็นเครื่องการันตีได้ว่าการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆอย่างความฝันนะครับถ้าก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแล้วก็จริงจังจริงใจกับมันนะครับทุกความฝันมีสิทธิ์เป็นจริงได้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักฟุตบอลเดินสายหรือนักเตะทีมชาติก็ตามนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับในเดินสายเดอะซีรีส์นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Think Curve คิดไซด์โค้งด้วยนะครับและสำหรับใครที่เป็นคอฟุตบอลเดินสายอยากรู้เรื่องใครครับอยากรู้เรื่องทีมไหนในวงการฟุตบอลเดินสายเนี่ยพิมพ์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับทีมงานของเราจะไปหาข้อมูลมาให้อย่างแน่นอนนะครับและสุดท้ายนี้ครับบทความทุกบทความที่เราเอามาอ่านในนี้ครับมีให้อ่านใน thinkcurve dot co นะครับสำหรับวันนี้ผมบอกอคาร์ลอสขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วกันนะครับสวัสดีครับ